นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันดาดานิภิกขเวอมันตยามิโว ขยะวยะธัมมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมบาเตดาตี ติ โอกาสต่อแต่นี้ไป จะได้ แสดง พระธรรมเทศนา พรรณนา สัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ เพื่อพุทธบริษัทผู้สนใจในการสดับ จะได้ถือปฏิบัติสืบต่อไปโดยสมควรแก่เวลา ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ลองย้อนไปดูความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้า ยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่และภายหลังจากที่พระพุทธองค์ ทรงดับขันธปรินิพพานแล้วมาจนถึงปัจจุบัน ก็จะพบว่าพระพุทธศาสนา ได้เผชิญ กับปัญหา ในการปกครอง สังฆมณฑลมาตลอด รวม เริ่มตั้งแต่ในสมัยที่พระพุทธองค์ ยังทรงพระชน ชีพอยู่ เมื่อใด ก็ตามที่นักบวชในพระพุทธศาสนา อันได้แก่ภิกษุภิกษุณีและ สามเณรอุบาสกอุบาสิกา กระทำสิ่งที่ไม่ควรแก่ สมณสารูปและ ผู้คนใน สังคมติเตียน ก็ ก่อให้เกิดความเสื่อมศรัทธาต่อผู้พบเห็น เมื่อ ทรงทราบ ถึงพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงเรียกประชุมสงฆ์และ สอบถามผู้ที่กระทำ เมื่อผู้นั้นสามารถว่าได้กระทำเช่นนั้นจริงก็ทรงติเตียนและทรงบัญญัติพิสิกขาบท ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำเช่นนั้นอีก และหากผู้ใดกระทำก็ลงโทษโดยปรับอาบัติแก่ผู้ล่วงละเมิด ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงดับขันธปรินิพพาน และจนถึงปัจจุบันเมื่อมีการกระทำผิด พระธรรมวินัยเกิดขึ้น ทางฝ่ายศาสนจักรโดยพระเถระผู้ใหญ่และ ฝ่าย อาณาจักรโดยพระราชาผู้ครองแคว้น ซึ่งเกิดขึ้น เกิดเหตุใน ได้ตามกัน ได้ร่วมกันทำสังคายนา ชำระพระวินัยและขจัดสิ่งแปลกปลอมออกไป ตามหลักฐานของผาเถระฝ่ายไทย ผู้จารณาหนังสือเครื่อง สังคินีติวงศ์หรือประวัติศาสตร์การทำสังคายนา มีเก้าครั้งด้วยกัน รวมทั้ง ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ทรงกระทำในรัชสมัยของพระองค์ โดยการ สอบทานแก้ไขพระไตรปิฎก แล้วจารึกลงในใบลานเป็นหลักฐาน การทำสังคายนา ตามหลักฐานของพระเถระ ทานทำสังคายนาทั้งเก้าครั้งนี้มีเนื้อหาสาระ ขั้นตอนในการดำเนินการโดยดังต่อไปนี้โดยย่อดังต่อไปนี้ ครั้ง เมื่อ พระพุทธองค์ ได้ทรง เสด็จขันธ ปรินิพพาน เช่นพระสุบันทะ พูดตำหนิติเตียน ครั้งแรกเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้เจ็ดวันนั้นเท่านั้นเอง ต่อ หน้าพระสงฆ์ ทั้งหลายประการว่า พวกเราสบายละต่อนนี้ไป พระเจ้าของตนบัญญัติ ตายแล้ว ตัวบัญญัติก็ ตายตามไปด้วยเราจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบ นี่พระสุภันทะ สมัยนั้น เราจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบไม่มีใคร จะว่ากล่าวลงโทษ อีกพวกหนึ่ง เปลี่ยนแปลงคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างอื่นเช่น พระองค์สอนไว้ว่าครั้งนี้ ควรทำอย่างนี้ควรทำ แต่พวกนั้นสอนผู้อื่นว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าควรทำยกเอาพระพุทธเจ้าเป็น หุ่นแต่เอาความคิดเห็นของตัวใส่เข้าไป แล้วเชิญ หลอกผู้อื่นว่า พระพุทธเจ้าสอนให้ ทำอย่างนี้ ให้พูดอย่างนี้ทั้งๆ ทที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้เลย นี้เป็นการ ปลอมแปลงคำสอนคือ เท่ากับปลอมแปลงเอกสารคือคำสอน เพื่อผลประโยชน์ ของตัว เมื่อมีการปลอมแปลงมากและ คนหลงผิดเข้าใจ เป็นของแท้ เมื่อมีการพิสูจน์กันจริงจัง เรื่องก็แดงออกมาทำให้ผู้ บริสุทธิ์หมดจด หมดความเชื่อถือบุคคล เพราะ สงสัยว่าจะเป็นพวกปลอมแปลงหลอกลวง ความเสื่อมก็ คืบคลานเข้ามาในวงใน ของพระศาสนา ท่านที่อยู่ในวงในของพระพุทธศาสนาก็ พระภิกษุ ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์คือเกิดความคิดขึ้นว่า ถ้าปล่อยไว้ก็เน่าเหม็นและหมดไปในที่สุด ต้องแก้ไขป้องกัน เพื่อรักษาพระศาสนาไว้ แม้จะต้องสละชีวิตก็ตาม ดังคำของพระโพธิสัตว์ กล่าวไว้มีที่มาใน คุตตนิกายชาดก อสีตินิบาตว่า จะเชทนัง อังควรัสสะ เหตุ กังขัง จะเซ ชีวิตัง รักขมาโน อังขังทนังชีวิต ตัญจาปิสับบัง จะเซ นะโร ธัมมะ นุสรันโต แปลว่า นรชนพึงสละทรัพย์ เพราะเหตุแห่งอวัยวะ เมื่อรักษาชีวิต พึงสละอวัยวะเพื่อ ตามรักษาซึ่งธรรม พึงสละอวัยวะทรัพย์และ แม้ชีวิตเพื่อ ทุกอย่าง ในธรรม ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์สมัยหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว มุ่งรักษาพระศาสนาจึงได้ ทำสังคายนา โดยอนุปถัมภ์เรื่องสถานที่ เรื่องเครื่องใช้สอยและอาหาร ในการทำสังคายนา ตรวจสอบกันโดย ละเอียดถี่ถ้วน ทุก ขบวนความว่า ข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้จริง หรือไม่ตรัสที่ไหนเมื่อไหร่ ปรารภใคร ปรับโทษอย่างไรชี้ประโยชน์ไว้อย่างไร เมื่อที่ประชุมรับรองว่าเป็นจริงดังที่ ท่านพูด มาแล้วนั้น ครั้งที่หนึ่ง กระทำกันที่ถ้ำสัตบัญคูหา ข้างเขา เวภาลบรรพต ใกล้กรุงราชคฤห์ ประเทศอินเดียภายหลังจากที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานสามเดือน มูลเหตุให้เกิดการทำสังคายนาในครั้งนี้คือพระมหากัสสปะ ปรารภถ้อยคำของภิกษุชื่อสุภัททะ ผู้บวชเมื่อแก่เมื่อรู้ข่าวการปรินิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภิกษุ ทั้งหลายร้องไห้เศร้าโศกภิกษุสุภัททะ ห้ามมิให้ภิกษุ เหล่านั้น มิให้เสียใจดังที่กล่าวมาและจะกล่าวต่อว่าต่อไปนี้ว่าเหมือนเดิมว่า ต่อไปนี้จะทำอะไรก็ตามใจ แล้วไม่ต้องมีใครมาชี้ว่านี้ผิดนี้ถูกนี้ควรนี้ไม่ควรต่อไปอีก พระมหากัสสปะสลดใจ ในถ้อยคำของสุภัททะ จึงได้นำเรื่องนี้เสนอที่ประชุมสงฆ์ แล้วเสนอให้มีการทำสังคายนาร้อยกรองพระธรรมวินัยซึ่ง ก็ได้รับความเห็นชอบ การทำสังคายนาในครั้งนี้ท่าน พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงเป็นอุปถัมภก โดยมีพระอรหันต์ ประชุมกัน ทั้งหมดห้าร้อยรูปทีเดียว และใช้เวลาเจ็ดเดือนจึงสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ห้าร้อยรูปไม่ใช่ธรรมดา ครั้งที่สอง กระทำที่ วาริก ราม เมืองเวสาลีแคว้นวัสสีประเทศอินเดีย มูลเหตุแห่งการทำครั้งนี้ เกิดจากการที่พระยส กากันทกุม กุลบุตร กาทกบุตร ได้ปรารภข้อปฏิบัติย่นย่อย่อหย่อนสิบประการ ทางพระวินัยของพวกภิกษุ วัชชีบุตรเช่นการถือว่าการเจ็บเกียไว้ใน แขนงเขาสัตว์ เพื่อเอาไว้ฉันได้ ตะวัน ชาย เดเดิมเที่ยงไปแล้วสอง เกินเที่ยงไปแล้วสองนิ้ว ควรฉันอาหารได้ควรรับเงินและทองได้เป็นต้น พยส กากันท กบุตรจึงได้ชักชวน พระเถระต่างๆให้ช่วยกัน วินิจฉัยแก่ความ ถือผิดในครั้งนี้ การทำสังคายนาในครั้งนี้มี พระสงฆ์ประชุมกันเจ็ดร้อยรูปแต่ใน พระไตรปิฎกนี้ได้บอกว่าใช้เวลานานเท่าใดมีเพียง อรอ บอกว่าใช้เวลา เจ็ดเดือนจึงสำเร็จ ครั้งที่สาม การทำสังคายนา ที่อโศการามที่อโศการามกรุงปาตลีบุตร ป ประเทศอินเดีย สมัยก่อนนู่น เหมือนเดิม มูลเหตุแห่งการทำสังคายนาครั้งนี้ก็คือพวกเดรัจฉีหรือนักบวชนอกศาสนาอื่นปลอมเข้ามาบวชแล้วแสดงลัทธิศาสนาและความเห็นของตนว่า เป็นพระพุทธศาสนา พระโมคคัลลีบุตรติตเสระได้ขอความ อุปถัมภ์จากพระเจ้าอโศกมหาราช ชำระสอบสวน กำจัดเดรัจฉีเหล่านั้นจากพระธรรมวินัยแล้วก็ จึงทำทำสังคายนา พระธรรมวินัย สังคายนาครั้งนี้มีพระสงฆ์ร่วมเข้าร่วม หนึ่งพัน รูปใช้เวลาเก้าเดือนจึงสำเร็จ ครั้งที่สี่ กระทำกันในอินเดีย ภาคเหนือและเป็นสังคายนาผสมผสานฝ่ายมหายาน โดยได้ความอุปถัมภ์จากพระเจ้า กนิษกะ แต่สังคายนา บางฝ่ายเถระทางฝ่ายเถรวาทคือฝ่ายที่นับถือพุทธะในประเทศไทย ลาว เขมรพม่าและลังกามิได้ร่วมรับรองว่าเป็นสังคายนา ตามในแห่งการ นับการทำสังคายนาของไทย ตามที่ปรากฏในหนังสือ สังคีนิติวงศ์ ซึ่ง รจนาโดยสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุบน ตุพล เป็นภาษาบาลีในรัชกาลที่หนึ่งตั้งแต่ครั้งเป็น พระพิมลธรรมได้ลำดับความเป็นดังนี้ สังคายนาครั้งที่หนึ่ง สอง และสามทำในประเทศอินเดีย ดังกล่าวข้างต้น และครั้งที่สี่ที่ห้าหรือครั้งที่หนึ่งและสองในลังกาซึ่งมีความหมาย ย่อดังนี้ครั้งที่หนึ่งในลังกากระทำในปี สอง ร้อยสามสิบแปด หลังจากที่พระมหิทธเถระเดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ใน ลังกา หลังจากการทำสังคายนาครั้งที่สามในปี สองร้อย สามสิบหก การทำสังคายนาในครั้งนี้ได้อ้างเหตุว่า เพื่อให้พุทธศาสนาตั้งมั่น ครั้งที่สองในลังกากระทำเพื่อเมื่อ ประมาณ พุทธศักราช สี่ร้อย สามสิบสาม ในรัชสมัยของพระเจ้า วัตคามณีอภัย โดยอ้างเหตุว่าถ้าจะ ท่องจำพุทธวจนะต่อไปก็อาจมีข้อวิปริตผิดพลาดได้ เพราะปัญญาควร การท่องจำของกุลบุตรเสื่อมถอยลง จึงตกลงจารึกพุทธวจนะลงในใบลาน สังคายนาครั้งนี้กระทำกันที่ อาโลก เลนะ สถานณ มัตตะเลชะนบท ชนบท โดยมีพระรักขิตมหาเถระเป็นประธาน ครั้งที่หก ในลังกาในปีพ.ศ. เก้าร้อย ห้าสิบหก โดยพระพุทธโฆษาจารย์ ได้แปลและเรียบเรียงอรรถกถา คือทำคำอธิบายพระไตรปิฎกจากภาษาลังกาเป็นภาษาบาลีในสมัยของพระเจ้ามหานาม ครั้งที่เจ็ด ทำในลังกาในปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบเจ็ด โดยมีพระกัสสปะเถระเป็นประธาน มีพระเถระกว่าพันรูปได้ รจนาคำอธิบายอรรถกถาเป็นภาษาบาลีเรียกว่าฎีกา มีทั้งเจ็ดครั้ง อินเดียสาม ศรีลังกา ศรีลังกา อีกเจ็ด ศรีลังกาสี่ สี่ห้าหกเจ็ด ต่อครั้งที่แปดนี้ทำในประเทศไทย ประมาณปีพ.ศ. สองพัน ยี่สิบ พระเจ้าติ โลกราช แห่งเมืองเชียงใหม่ ในอาณาได้อาราธนาพระเถระ ผู้ทรงพระไตรปิฎก หลายร้อยรูปได้ช่วยชำระพระไตรปิฎกที่วัด โพธาราม โดยใช้เวลาหนึ่งปี จึงสำเร็จ ครั้งครั้งที่เก้า ทำในประเทศไทย เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทพระพุทธ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกราชการที่หนึ่ง แห่งจักรีวงศ์ โดยทรงอาราธนาพระสงฆ์ ให้ชำระพระไตรปิฎกโดยมีพระสงฆ์ สองร้อยสิบแปด รูปกับคฤหัสถ์ซึ่งเป็นบัณฑิต บัณฑิตาจารย์ สามสิบสอง คนช่วยกันชำระพระไตรปิฎกใช้เวลา ห้าเดือน จึงสำเร็จ ประชาชนที่มา ทำพระไตรปิฎก ฉบับสำเร็จรวบรวมแล้วเรียงโดย อ.ชุชีพ บุญญานุภาพ ถ้านำขบวน การจัดทำสังคายนาพระธรรมวินัย ทั้งเก้าครั้งมาพิจารณาก็จะเห็นได้ว่า ครั้งที่หนึ่งที่สองและสาม ซึ่งกระทำในอินเดีย มีมูลเหตุมาจากการที่ภิกษุ กระทำการ อัด มิ บังควร และล่วงละเมิดพระวินัยแต่ จากครั้งที่ สี่ถึงเก้าเป็นการชำระแก้ไขและ ปรับปรุงพระไตรปิฎกโดยการอธิบายขยายความ เพื่อให้พุทธวจนะชัดเจนและ ง่ายต่อการ เรียนรู้นั่นเอง ส่วนประเด็นที่ว่าขณะนี้วงการสงฆ์ไทย ควรจะมีการทำสังคายนาหรือยัง ตอบได้ทันทีว่าถึงเวลาแล้วทั้งที่ทั้งนี้ อนุมานจากพฤติกรรมของภิกษุสามเณรที่ล่วงละเมิดพระวินัยในรูปแบบต่างๆเช่น ดื่มสุราเสพยาเสพติดมั่วสีกาเป็นต้น รวมไปถึงการตั้ง ตน เป็นเจ้าสำนัก บิดเบือนคำสอนอ้างตนเป็นผู้วิเศษอวดอ้าง สิทธิปาฏิหาริย์ เพื่อหวัง ให้ชาวพุทธเกิด ความศรัทธา และได้ซึ่งลาภสักการะ และ ล่าสุด ก็ตัด คอตัวเองเพื่อถวายหัวเป็นพุทธบูชาซึ่งล้วนแล้วแต่ผิดพระธรรมวินัยทั้งสิ้น เอาละ ที่ได้บรรยายการทำสังคายนามา ตั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เห็นพอสมควรแก่กาลเวลา ท้ายนี้ ก็ขอ อำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ที่ติดตามรับฟัง อาตมาขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตะเดชานุภาพสนับสนุน เกื้อกูลส่งเสริม ให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะสุขะพลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยศีลธรรม จริยธรรม ศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ สมบูรณ์ด้วยสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอานาปานสติ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ จนถึงนิพพานในที่สุด แสดงพระสัทธรรมเทศนามา พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สิงหฤทธิ์ นรสีโห ผู้บันทึก